การ์ดโปเกมอนกับ McDonald's มันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง ตอนเด็กผมชอบชุดของเล่นของ Happy Meal มากเลยนะครับ แต่พอโตขึ้นมาแล้วเนี่ย ใครจะไปคิดว่าผมยังอยากได้ของแถมจากแม็กอยู่เหมือนเดิมเลย Pikachu ใบนี้เป็นหนึ่งในการ์ด promo จากชุดล่าสุดที่โปเกมอนได้ร่วมมือกับ McDonald's ของประเทศญี่ปุ่น และทำการแถมการ์ด promo ให้กับทุกคำสั่งซื้อของชุด Happy Meal สำหรับเด็ก แต่ผมก็รู้นะครับว่าทุกคนคงไม่สนใจเด็กๆที่น่าสงสาร ผมหมายถึงการ์ดที่เหลือ ห้า ใบอะนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาพูดถึงการ์ด Pikachu ที่กำลังจะกินเบอร์เกอร์กันดีกว่า ยูนิชิดะคือศิลปินที่วาด Pikachu ใบนี้ ซึ่งผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่ามันเป็นการตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น เพราะผมพูดมาตลอดนะครับว่าผมชอบเวลาที่โลกโปเกมอนมันรู้สึกเชื่อมโยงกับโลกของเรา และพอได้เห็น Pikachu ที่กำลังตื่นเต้นกับเบอร์เกอร์แล้ว ยังไงยังไงมันก็เหมือนกับเราพาหมาไปนั่งอยู่ในร้าน McDonald's จริงๆเลยนะครับ และเนื่องจากการ์ดใบนี้เพิ่งออกมาใหม่ แต่ก็ขายหมดภายในวันแรกของการแจกเนี่ยราคาเนี่ยก็จะน่ากลัวมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะยังไม่กล้าบอกนะครับว่าตลาดตอนนี้มันเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณคิดจะซื้อเนี่ยผมบอกได้แค่ว่าตอนนี้การ์ดมันยังอยู่แค่หลักร้อยนะครับผมอย่าโดนหลอกกันซะละแต่พอพูดแล้วก็สงสัยนะครับว่า